ชุมชนเคหะฉลองกรุง โซน6และก็โซน4แล้วก็ชุมชนลำต้นกล้วยเขตหนองจอกนะมีอยู่3ชุมชน นะอยู่ในกรุงเทพมหานครนะทั้ง3ชุมชน รวมทั้งนะเป็นค่ายสุขภาพให้กับพี่น้องที่สนใจทั่วโลกนะได้เรียนรู้ปฏิบัติกัน นะแพทย์วิถีธรรมเราก็ถ่ายทอดสดนะ ถ่ายทอดสดตลอดตั้งแต่ 5:00 นจนถึง 2 ทุ่มนะอันนี้ค่ายสดๆเลยนะพี่น้องท่านใดจะเข้าค่ายสุขภาพไม่ว่าจะอยู่ในทั้ง3ชุมชนของกทมหรือว่าทั้ง พี่น้องทั่วโลกนะท่านใดจะเข้าค่ายสุขภาพของเราก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรมตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง อีกครั้งหนึ่งนะหมายถึงว่าให้บริการนะให้บริการหลังจากที่เราทำค่ายแบบพบปะตัวต่อตัวกันมานะพี่น้องมาเข้าค่ายในชุมชนแต่ก่อนก็มาเข้าค่ายนะในศูนย์แพทย์วิถีธรรมเราแต่คราวนี้เราก็มาเข้าค่ายไม่ได้นะมันลำบาก นะมันด้วยสถานการณ์โควิดเราก็เลยทำค่ายออนไลน์ นะเราทำค่ายออนไลน์มาเป็นลำดับลำดับแต่ตอนนี้เราจะแบบ เราทำค่ายออนไลน์แบบเข้มข้นเลยนะ <laughs> สามารถที่จะพี่น้องทั่วโลกสามารถที่จะร่วมค่ายได้เลยเมื่อวานนี้ก็ถ้าไปดูย้อนหลังนะเนื้อหาค่ายก็ตั้งแต่ 5:00 นจนถึง 2 ทุ่มนั่นแหละไปดูย้อนหลังได้ฝากฝ่ายสื่อตัดคลิปด้วยนะ ฝ่ายสื่อในช่วยตัดคลิปค่ายนะเป็นช่วงๆด้วยว่า วันที่1นะวันที่1ช่วงที่1วันที่1ช่วงที่2ช่วงที่3ช่วงที่4ไปเรื่อยๆจนถึง 2 ทุ่มมาแหละนะ ทำคลิปเอาไว้ด้วยเพราะเราจะได้ใช้ คลิปนี้นี่ไปอีกยาวนานเลยนะจะได้ใช้ประโยชน์อื่นๆอีกเยอะ รวมทั้งพี่น้องที่เข้ามา ศึกษาก็จะได้ศึกษาเป็นช่วงๆไปได้นะ ตัดคลิปเป็นช่วงๆช่วงๆเนี่ย พี่น้องที่เข้ามาศึกษาย้อนหลังจะได้ศึกษาเป็นช่วงๆไม่ว่าจะเป็นนะพี่น้องนะทั้ง3ชุมชนกทมที่เข้าค่ายเราอยู่ตอนนี้นะรวมทั้งพี่น้องทางบ้าน นะทั่วโลก นะที่บางทีไม่สามารถที่จะติดตามข้อมูลยาวไปได้นะเราก็สามารถที่จะติดตามข้อมูลเป็นช่วงๆได้ว่า ช่วงนี้นี่มีเนื้อหาสาระอะไรนะมีช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้เป็นช่วงๆอ่ะเป็นแต่ละรายการแต่ละรายการไปเลยนะบอกเลยเนี่ยมาค่ายสุขภาพวันที่1ช่วงที่1 เวลาตี 5ถึงเท่าไหร่นะว่าไปนะตี 5ถึง 6:30 นอย่างนี้เป็นต้นนะช่วงที่2เวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ช่วงที่3 4 5ว่าไปเวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ เพราะพี่น้องเราจะสามารถใช้เนื้อหานี้นี่เป็นค่ายสุขภาพให้กับตัวเองได้ตลอดเลยต่อไปใครเจ็บป่วยนะก็เข้ามาดูเลยว่าวันที่1ช่วงที่1ต้องเรียนรู้อะไรช่วงที่2ต้องเรียนรู้อะไรช่วงที่3มีเนื้อหาอะไรแบบนี้เป็นค่ายได้ตลอดกาลเลยนะ ทางสื่ออย่าลืมตัดเนื้อหานี้ด้วยเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเรียนรู้กันได้โอ้โหตลอดกาลเลยนะเอาไปใช้ที่ไหนก็ได้เลยยกไปเลยนะยกไปใช้แล้วก็ปรับประยุกต์ได้ นะก็เป็นเรื่องที่ดีอาจารย์ว่าอ้าวดีตัดอันนี้ไปเลยนะตัดต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ เนี่ยก็ท่านใดจะเข้าค่ายสดๆเลยก็เชิญนะอันนี้เป็นวันที่2ของค่ายแล้ว24 สิงหาคม 2564 ท่านใดจะดูข้อมูลย้อนหลังก็ได้ไม่มีปัญหานะ อาจารย์บรรยายวันนี้ก็แหมสวิตไปกับท่านผู้ชมทางบ้านบางก็ได้นะเป็นคราวๆนะ บรรยายไปสวิตไปได้นะ มีท่านผู้ชมทางบ้านที่ไหนที่ไหนบ้างก็สวิตไปได้นะในซูมของเราเนี่ยสวิตไปได้เรื่อยๆเลยนะทั้งจิตอาสาเราทั้งพี่น้องร่วมค่ายนะสวิตไปดูนะสลับไปสลับมาได้กับการบรรยายของอาจารย์หรือเอารูปของอาจารย์ไว้มุมใดมุมหนึ่งบ้างก็ได้นะ เอารูปอาจารย์ไว้มุมใดมุมหนึ่งกับรูปพี่น้องที่ร่วมค่ายกันนะอย่างนี้เป็นต้นนะ <laughs> ได้นะได้สบายๆ โอ้พี่น้องกำลังดมสมุนไพรกัน นี่เข้าท่าเลยนะดีนะดี <laughs> ทำเลยทำเลยนะ เนี่ยโอ้นะตอนนี้โควิดกำลังระบาดนะ สถานการณ์กับโควิดกำลังระบาดไปทั่วโลกเลยรวมทั้งประเทศไทยของเราด้วยนะโควิดก็ระบาดไปทั่วเลย เมื่อระบาดไปทั่วอย่างนี้เนี่ยนะ เราก็จะต้องพึ่งตนนะ ทางโรงพยาบาลต่างๆก็รับผู้ป่วยได้จำกัด พูดตอนนี้ในประเทศไทยเราก็รับได้ประมาณ 200,000 กว่า นะยังมีอีกประมาณ100,000 กว่าที่เข้าโรงพยาบาลไม่ได้ตอนนี้นะรอกันอยู่100,000 กว่าเข้าโรงพยาบาลไม่ได้นะในระหว่างนี้เราก็พึ่งตนเลยนะมาเรียนเป็นหมอดูแลตัวเองนะดีกว่านอนรอความตายนะนอนรอความตายเฉยๆมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกมีแต่โทษนะมาเป็นหมอดูแลตัวเองเลยเราป้องกันก็ได้แก้ไขก็ได้นะเราเป็นหมอดูแลตัวเองได้ อาจารย์มีวิชาการแพทย์วิถีธรรมนะที่ทำให้เราเป็นหมอดูแลตัวเองได้นะจริงๆเอาไปบูรณาการใช้กับการแพทย์แผนต่างๆก็ยังได้เลยนะก็ทำให้โรคภัยไข้เจ็บหายได้เร็วทางโรงพยาบาลต่างๆจะเอาไปบูรณาการใช้ก็ได้นะใช้ร่วมกับการรักษาแผนต่างๆก็ทำให้โรคภัยไข้เจ็บหายได้เร็ว หรือหลายท่านเลยพึ่งตัวเองเลยไม่ได้ไปใช้การแพทย์แผนใดเลยนะใช้การแพทย์วิถีธรรมอย่างเดียวนี่ก็ไปรอดแล้วนะอย่างนี้เป็นต้นนะใช้แพทย์วิถีธรรมวิถีไทยเรานี่แหละนะ แพทย์แผนธรรมแพทย์แผนไทยเรานี่พึ่งตัวเองได้นะ อาจารย์ช่วยคนมากว่า 300,000 ท่านแล้วพาจิตอาสานี่ช่วยเหลือผู้คนมากว่า 300,000 ท่านแล้วทำต่อเนื่องกันมาเกือบ30 ปีแล้ว พบว่า 90% มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะ โดยดีขึ้นได้ทั้งโรคติดเชื้อและไม่ติดเชื้อรวมทั้งโรคโควิดนี้ด้วยนะมีงานวิจัยยืนยันชัดเจนแม้แต่โรคโควิดนี้เราก็ทำให้หายได้ ให้อาการลดลงได้หายได้นะมีงานวิจัยยืนยันนะเข้าไปดูได้ในเว็บหมอเขียว .net เว็บวิชาราม นะเราตีพิมพ์ในวารสารวิชาการวิชาราม นะเล่มที่11นะเราเข้าไปดูเนื้อหาได้เลยนะนี่แหละเรา ยืนยันนะมี วิชาการยืนยันมีงานวิจัยยืนยันว่าการแพทย์วิถีธรรมนั้นช่วยนะแก้ปัญหาใช่ป้องกันและแก้ปัญหาโควิดได้นะอันนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเรามีประสบการณ์มาเกือบ30 ปีแล้วในเรื่องของการ เป็นหมอดูแลตัวเองสุขภาพพึ่งตนหรือการเป็นหมอดูแลตัวเอง ในยุคโควิดอย่างนี้นี่ทั้งโรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าจะเป็นโควิดโรคติดเชื้อไม่ติดเชื้ออื่นๆก็เล่นงานหนักนะเราจะไปโรงพยาบาลก็ลำบาก เพราะฉะนั้นการพึ่งตัวเองด้านสุขภาพจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ นะและประเทศไทยเราก็พึ่งตัวเองได้ นะพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าเราพึ่งตัวเองได้ ในหลวงก็ตรัสเราพึ่งตัวเองได้พ่อครูก็กล่าวไว้พึ่งตัวเองได้พระโพธิสัตว์นักปราชญ์ ก็ยืนยันท่านต่างๆยืนยันว่าเราพึ่งตัวเองได้ นะเราเป็นหมอดูแลตัวเองได้ เกินกำลังความสามารถของเราเราค่อยไปอาศัยผู้อื่นนะนี่คือสัจจะเป็นเช่นนี้นะถ้าไม่เกินความสามารถเราดูแลตัวเองได้เราก็ดูแลตัวเอง ด้วยสิ่งที่ประหยัดเรียบง่ายอยู่ใกล้ตัวอยู่ในตัวเรานี่แหละ นะทั้งด้านรูปธรรมนามธรรม ก็จะทำให้เราพึ่งตัวเองได้ นะ นอกจากการจะพึ่งตัวเองด้านสุขภาพแล้วเนี่ยด้านเศรษฐกิจเราก็พึ่งตัวเองได้ด้านสังคมสิ่งแวดล้อมต่างๆเราก็พึ่งตัวเองได้ แพทย์วิถีธรรมเราปีครึ่งมาแล้วที่เราไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยแม้โควิดมาเราล็อกดาวน์ปีครึ่งก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยนะก็สามารถที่จะพึ่งตัวเองและช่วยเหลือผู้อื่นได้ เนี่ยเป็นการพิสูจน์ศักยภาพของ การพึ่งตนอัตตาหิ อัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนนะเราสามารถพึ่งตนแล้วก็แบ่งปัน นะผู้อื่นได้เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นได้ เพราะฉะนั้นในยุคอย่างนี้เนี่ย การพึ่งตนเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ในยุคที่ไปพึ่งใครก็ไม่ได้แล้วตอนนี้นะไปพึ่งคนอื่นๆก็แต่ละคนก็ลำบากกันไปหมดแล้ว นะ ถ้าเราไม่พึ่งตนเราก็จะทุกข์ทรมานแต่ถ้าเราพึ่งตนเราก็จะอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขและ เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นได้ นะอ้าวมาดูที่เนื้อหาวันนี้เราอาจารย์จะ ทบทวน วันที่ผ่านมาด้วยแล้วก็ต่อยอดเติมเต็มจากวันที่ผ่านมานะ เราจะมาเริ่มต้นอาจารย์จะเริ่มต้น เรื่องของโควิดกันนะ เรื่องของ งานวิจัยของเรานะที่เกี่ยวข้องกับโควิดว่าเมื่อเราทำงานวิจัยนะอาจารย์ทำการวิจัยเรื่อง นะการพึ่งตน นะด้วยการแพทย์วิถีธรรม นะในการป้องกันและแก้ไขปัญหา เกิดจากโควิดนะป้องกันและลดปัญหาจากโควิด นะ เราได้ทำงานวิจัยในเชิงคุณภาพนะพบว่าจากการให้ความรู้เทคนิคการใช้สุขภาพพึ่งตนด้วยหลักการแพทย์วิถีธรรมตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงกับผู้ที่มีอาการไม่สบายจากการติดเชื้อโควิดอาการคล้ายโควิดและ อาการข้างเคียงจากการรับวัคซีนป้องกันโควิด นะเมื่อนำไปปฏิบัติดูแลสุขภาพด้วยตนเองในกลุ่มตัวอย่าง ผู้ที่ติดเชื้อโควิดจำนวน32คน นะผู้ที่มีอาการคล้ายโควิดจำนวน6คนและผู้ที่มีอาการข้างเคียงจากการรับวัคซีนป้องกันโควิดจำนวน143คน นะทั้งหมดนี่เราได้พบว่าจากการวิจัยเราทั้งหมดทุกคนเลยเนี่ยสามารถใช้เทคนิคสุขภาพพึ่งตนด้วยหลักการแพทย์วิถีธรรมตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงลดอาการไม่สบาย นะความกังวลใจปัญหาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมให้เหลือน้อยนะหรือหมดไปอย่างมีประสิทธิภาพนี่คือจากงานวิจัยของเรานะอย่างมีประสิทธิภาพเลยนะ อย่างนี้เป็นต้น นอกจากนี้ยังพบว่ากลุ่มตัวอย่างที่ใช้นะการแพทย์วิถีธรรมปรับสมดุล นะ เตรียมตัวก่อนฉีดวัคซีนจำนวน124คนหลังฉีดวัคซีนนะพบว่า ผู้ไม่มีอาการข้างเคียงเลยจำนวน10คนนะ10คนนี้ไม่มีอาการข้างเคียงเลยตอนนี้ดูเหมือนว่า นะมันจะมีอาการข้างเคียงทาง PowerPoint นะคือมันไม่ยอมไปเนาะอาจารย์จะพูดไปถึงไหนถึงไหนแล้ว PowerPoint เราไม่ไปนะ โควิดโรคโควิดนะหายทั้งโรคและอาการข้างเคียงแล้วนะแต่ว่า PowerPoint เราไม่หายจากอาการข้างเคียงนะตอนนี้กำลังมีอาการหนักเลยนะคือ สวิตช์ไปตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นเลยไม่ไปต่อเลยนะ ไม่เป็นไรนะวิบากกรรมเราก็ใช้ไปนะยินดีรับยินดีให้หมดไปนะทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติกันแล้วกันนะ ดูเหมือนอาการข้างเคียงจะเบาบางแล้วตอนนี้นะ เบาบางแล้วนะอาการข้างเคียงวิบากกรรมหมดแล้วนะมาแล้ว ย้ำซ้ำทวนอีกทีนึงนะเมื่อกี้แม่ขึ้น PowerPoint แล้วก็ไม่ยอมไป นะ เนี่ยเมื่อนำการแพทย์วิถีธรรมไปปฏิบัติพึ่งตัวเองนะผู้ที่ติดเชื้อโควิด32คนในกลุ่มตัวอย่างที่ติดเชื้อโควิด32คนนะผู้มีอาการคล้ายโควิด6คน และผู้มีอาการข้างเคียงจากการรับวัคซีนป้องกันโควิด143คน ทั้งหมดสามารถใช้เทคนิคสุขภาพพึ่งตนด้วยหลักการแพทย์วิถีธรรมตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงลดอาการไม่สบาย ความกังวลใจนะปัญหาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมให้เหลือน้อยหรือหมดไปอย่างมีประสิทธิภาพนะโอเคอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะเนี่ย เรียกว่าแก้ปัญหาได้ทั้งหมดทุกคนเลยนะเนี่ยจากผู้ป่วยเนี่ยนะทั้งติดโควิดทั้งคล้ายโควิดทั้งมีการข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะ เนี่ยก็แก้ปัญหาได้ทั้งหมดทุกท่านเลยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะเนื้อหาอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะ แล้วก็มีการเอาไปใช้ร่วมกับการแพทย์แผนปัจจุบันด้วยนะ8ท่านนะ สงสัยถ้ามีหน้าอาจารย์ด้วยเขาจะไม่ได้เนาะ เนี่ยตอนนี้อาจารย์สวิตไปที่อีกที่หนึ่งแล้วแต่ว่า PowerPoint เขาไม่ไปนะ PowerPoint ไม่ไปด้วยนะPowerPoint ค้างนะ ไม่เป็นไรมีวิบากก็แก้ไขไปอาจารย์บอกฝ่ายสื่อไปอย่างนั้นนะว่าตอนนี้ PowerPoint มันค้างนะไม่ไปถึงตอนนี้ไปถึงโอ้ผู้ใช้กับ การแพทย์วิถีธรรมจำนวน8คนแล้วนะ PowerPoint ยังไม่ไปเลยนะ เอาละนะแต่ยังไงก็ตามนะเนี่ยเราใช้ ร่วมกับการแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์วิถีธรรมร่วมกับการแพทย์แผนปัจจุบัน8คนนะพบว่ามีประสิทธิภาพสูงนะในการ ทำให้อาการเจ็บป่วยน้อยลงหรือหมดไปอย่างรวดเร็วเลยนะอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่ก็คือนะความจริงที่เราได้ค้นพบนะเรามีตัวอย่างเคสต่างๆนะพี่น้องเข้าไปดูได้ในงานวิจัยของเราก็แล้วกันนะก็มีตัวอย่างเคสต่างๆเยอะนะ เดี๋ยวนี้ก็ยังมีผู้ที่นะใช้ได้ผลเนี่ยเข้ามาส่งข้อมูลเข้ามาเป็นลำดับนะเนี่ยก็มีตัวอย่างเคสต่างๆนะ ที่ นะติดเชื้อโควิดแล้วก็ใช้การแพทย์วิถีธรรมแล้วได้ผลนะพี่น้องเข้าไปดูได้ที่เว็บหมอเขียว .net นะ แล้วก็วิชารามนะเข้าไปดูเนื้อหาสาระได้ สรุปแล้วเรามีงานวิจัยชัดเจนนะว่าการแพทย์วิถีธรรมของเรานั้นสามารถป้องกันแก้ไขปัญหาจากโควิดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะ เอาละทีนี้เราก็จะไปดูเนื้อหาสาระว่า เราใช้หลักการอะไรจึงทำให้เกิดผลดีอย่างนี้นะเราใช้หลักการอะไร นะจึงทำให้เกิดผลดีอย่างนี้ นะเรามาดูกันนะ การใช้อันนั้นดูดีละดีละนะรู้สึกว่าการ ใช้บูสกรีนจะทำให้มีปัญหานะ อ้าวได้ละได้ละตอนนี้ นะคำตรัส เรามาดูว่าเราใช้เนื้อหาอะไรนะไปใช้เป็นหลักการสำคัญในการแก้ปัญหาต่างๆมาดูอันนี้กัน นะจากงานวิจัยของเรานะนี่เนื้อหาจากงานวิจัยของเราก็พบว่า เราใช้ คำตรัสของพระพุทธเจ้านะของพ่อหลวงพ่อครูความกล่าวของพ่อครูแล้วก็การแพทย์แผนต่างๆมาบูรณาการร่วมกันนะ เรามาดูเนื้อหาสาระที่ใช้ คำตรัสของพระพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกเล่มที่11สังคีติสูตรข้อที่293องค์เป็นที่ตั้งแห่งความเพียร5อย่าง หนึ่งใน5ข้อนั้นคือเป็นผู้มีอาพาธน้อยก็คือมีโรคน้อยมีทุกข์น้อย ประกอบด้วยเตโชธาตุคือความร้อนในร่างกายของเรา อันมีวิบากคือพลังสร้างผลเสมอกันไม่เย็นนักไม่ร้อนนักเป็นอย่างกลางๆควรแก่ความเพียร นั่นก็หมายความว่าพระพุทธเจ้าพบว่าถ้าใครสามารถทำเตโชธาตุคือความร้อนในร่างกายของเรานี่นะไม่ให้มันเย็นเกินไม่ให้มันร้อนเกินให้มันสมดุลร้อนเย็นนั่นเองมันจะเป็น วิบากคือพลังสร้างผล ให้มีโรคน้อยมีทุกข์น้อยนะก็จะทำให้มีโรคน้อยมีทุกข์น้อยนี่แหละควรแก่การเพียรคนก็จะมีโรคน้อยมีทุกข์น้อยมีร่างกายแข็งแรงเหมาะที่จะภาคเพียรทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่างๆนะ ซึ่งการทำสมดุลร้อนเย็นให้กับชีวิตนั้นมีทั้งด้านรูปธรรมและนามธรรมนะด้านรูปธรรมคือการใช้สารหรือพลังงานที่เป็นรูปธรรมปรับสมดุลร้อนเย็นของชีวิตไม่ว่าจะเป็นอาหารสมุนไพรหรือวิธีการใดๆก็ตาม ส่วนด้านนามธรรมคือการปฏิบัติอริยสัจสี่สู่สภาพใจไร้ทุกข์ใจดีงามนะซึ่งเราจะได้เรียนรู้ทั้งสองด้านนี้ในค่ายสุขภาพของเรานะก็จะได้เรียนรู้กัน ในพระไตรปิฎกเล่มที่20คิลานสูตรข้อที่461พระพุทธเจ้าตรัสว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย บรรดาคนไข้สามจำพวกนั้นเพราะอาศัยคนไข้ผู้ได้โภชนะคืออาหาร นะที่รับแล้วรู้สึกสบายนะที่สบายคือเมื่อเรารับประทานแล้วรู้สึกสบาย จึงหายจากอาพาธนั้นเมื่อไม่ได้ย่อมไม่หาย ได้เภสัชหรือยานะยาหรือวิธีการต่างๆได้เภสัชคือยาหรือวิธีการต่างๆนะที่สบายคือเมื่อได้แล้วรู้สึกสบายจึงหายจากอาพาธนั้นเมื่อไม่ได้ย่อมไม่หาย นั่นก็หมายความว่าพระพุทธเจ้าพบว่าการจะได้อาหารได้ยาจะเป็นยาสมุนไพรหรือวิธีการใดๆก็ตามเนี่ย น่าจะทำให้หายโรคนั้นต้องได้รับตัวที่เมื่อเรา รับหรือใช้สิ่งนั้นแล้วรับประทานหรือใช้สิ่งนั้นแล้วเรารู้สึกสบายจึงจะหายจากอาพาธนั้นนะเมื่อไม่ได้ย่อมไม่หาย ในพระไตรปิฎกเล่มที่22อุปัฏฐากสูตรข้อที่123ถึง124พระพุทธเจ้ากล่าวถึงการรักษาพยาบาลที่มีประสิทธิภาพดีนั้น ต้องเป็นผู้ทำความสบายให้แก่ตน ประมาณในสิ่งที่สบาย นะ และสมาทานอาจหารร่าเริงด้วยธรรมีกถาคำพูดหรือเนื้อหาสาระที่เป็นธรรม นะที่ทำให้ร่าเริงเบิกบานแจ่มใส ไร้กังวล แก้วกล้าอาจหาญในการเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บหรือปัญหาต่างๆโดยการอันสมควรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะใช้อาหารสมุนไพรวิธีการใดๆก็ต้องให้เกิดความสบายกายสบายใจเนี่ยนะ เป็นผู้ทำความสบายให้แก่ตนคือให้มันรู้สึกสบายกายสบายใจ นะแล้วก็ประมาณในสิ่งที่สบายก็คือ อะไรที่สบายเราใช้อะไรที่ไม่สบายเราไม่ใช้นะเราใช้ที่รู้สึกสบาย แล้วใช้ไปจนกว่ามันจะรู้สึกเท่าเดิมหรือแย่ลงเราก็จะหยุดคำว่าประมาณในสิ่งที่สบายคือ นะใช้ในสิ่งที่รู้สึกสบายนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะรู้สึกเท่าเดิมหรือแย่ลงแล้วเราก็หยุด นี่คือปริมาณการใช้ที่พอเหมาะที่สุดนะจนกว่าจะเท่าเดิมหรือแย่ลงเพราะว่าถ้าเท่าเดิมนี่นะไอ้แย่ลงมันถ้ามันแย่ลงนี่เราต้องหยุดอยู่แล้วเพราะมันไม่ดีอยู่แล้วนะแต่มันเท่าเดิมนี่ใช้กับไม่ใช้มันเท่ากันนี่ไม่ใช้ก็ดีกว่าเพราะอะไรเพราะมันก็เสียข้าวเสียของเปล่าๆเสียเรี่ยวแรงเวลาทุนรอนเปล่าๆนะใช้ก็ไม่ใช้ก็ไม่ใช้ก็ดีกว่านะ อย่างนี้เป็นต้นและจริงๆถ้าเราใช้ถ้ามันเท่าเดิมนะถ้าเราไปใช้มันจะเสียสมดุลนะ สรุปนะการประมาณในสิ่งที่สบายนั้นก็คืออะไรสบายก็ใช้สิ่งนั้นนะอะไรไม่สบายก็ไม่ใช้ นะและอะไรที่สบายเราใช้เท่าที่รู้สึกสบายนะใช้เท่าที่รู้สึกสบาย นะเท่านั้นนะใช้เท่าที่รู้สึกสบายแล้วก็ นะถ้ามันเริ่มเท่าเดิมหรือแย่ลงให้เราหยุดไป นะพอเริ่มไม่สบายใหม่อีกครั้งค่อยค้นหาสิ่งที่เรารู้สึกสบายอีกครั้งหนึ่ง นะส่วนในด้านรูปธรรมนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่าให้ไอ้ด้านนามธรรมนะด้านนามธรรมนี่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ให้สมาทานอาถรรพ์ร่าเริงด้วยธรรมิกถานะก็คือ คำพูดหรือเนื้อหาสาระที่เป็นธรรมะ ที่ทำให้ร่าเริงเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลแกล้วกล้าอาถรรพ์ในการเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บหรือปัญหาต่างๆโดยการนั้นสมควรนี่แหละนะเราก็ต้องมีคำพูดมีเนื้อหาสาระที่ให้กำลังใจให้กำลังปัญญานะที่จะแกล้วกล้าอาถรรพ์ในการเผชิญกับปัญหาต่างๆเมื่อชีวิตมีความร่าเริงเบิกบานแจ่มใส นะแกล้วกล้าอาถรรพ์ในการเผชิญกับปัญหาต่างๆของชีวิต อันนี้จะมีฤทธิ์ถึง 70% บวกเกิน 100% เลยนะนี่มีฤทธิ์มากที่สุดเลยที่จะทำให้หายจากโรคนะนี่จากการวิจัยของเรานะ ในพระไตรปิฎกเล่มที่22อนายุสสูตรข้อที่125ถึง126พระพุทธเจ้ากล่าวถึงข้อปฏิบัติที่ทำให้อายุยืน นะหนึ่งจะทำให้แข็งแรงอายุยืนนะหนึ่ง เป็นผู้ทำความสบายให้แก่ตน สองประมาณในสิ่งที่สบายสามบริโภคสิ่งที่ย่อยง่ายสี่เที่ยวไปในกาลนั้นสมควรห้าประพฤติเพียงดังพรหมหกเป็นผู้มีศีลเจ็ดคบมิตรที่ดีงาม นี่ก็คือข้อปฏิบัติที่จะทำให้แข็งแรงอายุยืนนะต้องเป็นผู้ทำความสบายให้แก่ตน ใช้วิธีใดก็ตามให้มันสบายกายสบายใจนะให้สบายกายสบายใจ ประมาณในสิ่งที่สบาย เราก็เอาสิ่งที่สบายนั้นมาใช้จนกว่าจะเท่าเดิมหรือแย่ลงจนกว่าจะรู้สึกเท่าเดิมหรือแย่ลงเราก็หยุดไป นะ แล้วถ้าไม่สบายอีกครั้งค่อยเลือกสิ่งที่รู้สึกสบายอีกครั้ง แล้วก็บริโภคสิ่งที่ย่อยง่ายนะอะไรที่ย่อยง่ายเราก็บริโภคสิ่งนั้นแหละนะ บริโภคสิ่งที่ย่อยง่ายก็ อาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์นี่จะย่อยง่ายที่สุด นะอาหารที่ย่อยง่ายที่สุดก็คืออาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์หรือเนื้อสัตว์น้อยนะไม่มีเนื้อสัตว์เลยอ่ะดีที่สุดนะหรือถ้าจะต้องมีก็มีน้อยๆนะนี่บริโภคสิ่งที่ย่อยง่ายอาหารรสไม่จัด นะแล้วก็ นะรับประทานตามลำดับนะมันถูกสมดุลร้อนเย็นเรานะรับประทานให้ถูกสมดุลร้อนเย็นกับชีวิต นะแล้วก็รู้จักรับประทานตามลำดับเช่นทานสมุนไพรผลไม้ผักก่อนอาหารอื่นอย่างนี้จะดีทานสมุนไพรผลไม้ผักก่อนแล้วค่อยไปทานข้าวพร้อมกับจะดีอย่างนี้เป็นต้นนะนี่คือการบริโภคสิ่งที่ย่อยง่ายนะ ต่อไปก็เที่ยวไปในกาลนั้นสมควรก็เป็นผู้ที่รู้เพียรรู้พักว่ากาลไหนจะต้องเพียรเรื่องไหนพักเรื่องไหน เราจะเพียรในการทำอะไรเรื่องไหนจะพัก ในการทำอะไรเรื่องไหนณเวลานั้นๆก็ต้องรู้กาละอันควร 5ประพฤติเพียงดังพรหมนะมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เมตตาก็ปรารถนาให้เกิดสิ่งที่ดีต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่น นะกรุณาก็ลงมือกระทำ มุทิตาก็ยินดีที่เขาได้ดีหรือยินดีที่ได้ เราได้ทำให้ดีที่สุดแล้วนะยินดีที่เกิดดีขึ้นหรือยินดีที่เราได้ทำให้ดีที่สุดแล้ว อุเบกขาก็ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นอันเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลออกไปนะก็ปล่อยวาง มันจะได้เท่าไหร่อย่างไรก็ตามกุศลของแต่ละชีวิตใครมีกุศลเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นอย่างนี้เป็นต้นนะปล่อยวางไป เราก็ไม่ทุกข์ นะก็เบิกบานแจ่มใสไร้กังวล นะ6เป็นผู้มีศีลก็ละบาปบำเพ็ญกุศลทำจิตใจให้ผ่องใสไปเป็นลำดับลำดับ นะให้ใจไร้ทุกข์ ใจดีงามไปเป็นลำดับลำดับและ7คบมิตรที่ดีงามก็มิตรที่ มีศีลนั่นแหละนะผู้ที่มีใจไร้ทุกข์ใจดีงามไปเป็นลำดับลำดับนั่นแหละอันนี้จะทำให้แข็งแรงอายุยืน นะโดยสรุปนี่พระพุทธเจ้าจะเห็นได้ว่าจากสูตรทั้งหมด ที่ได้ยกตัวอย่างมานะซึ่งนี่เป็นบางส่วนที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้นะจริงๆพระพุทธเจ้าตรัสไว้เยอะกว่านี้มากนี่อาจารย์สรุปมาแค่บางส่วนนะในประเด็นสำคัญสำคัญเท่านั้นนะ จะเห็นได้ว่าการใช้วิธีการใดๆที่ทำให้เกิดความรู้สึกสบายใจ สบายกายมีศีลใจไร้ทุกข์ใจดีงามเป็นลำดับคือละบาปบำเพ็ญกุศลทำจิตใจให้ผ่องใสเป็นลำดับลำดับจะทำให้หายหรือทุเลาจากโรคนะทำให้มีโรคน้อยและอายุยืนนะพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้นะนี่เนื้อหาหลักๆอย่างนี้ นะนั่นเป็นคำตรัสของพระพุทธเจ้ามาดูความสอดคล้องกับหลักวิทยาศาสตร์กัน นะคือ